ครับ วันนี้ได้ลูกชายมาใหม่ ลูกโชคดี ลูกชายชื่อน้องโชคดีครับ น่ารักมากเลยอ่ะ นอนทั้งวันเลย คุณแม่ไม่ได้เลี้ยงเลย นอน ยังต้องป้อนนมอยู่นะคะ วันนี้เป็นวันแรกค่ะ น้องอายุเดือนกว่า เดือนครึ่ง
เจ ดี Central ขอเสนอไอเทมเด็ดเดือน
นะ หาเรื่อง
ห้า แต่เดี๋ยวก่อนราคานี้เราไม่ขาย
<laughs> จะแก่อยู่แล้วหาเรื่อง
ขายราคา Direct ยังไม่พอเล่นเกม
เหงามากไม่รู้จะทำอะไรไปไหนก็ไม่ได้
สะสมคะแนนรับ ไอโฟน สิบสองพร้อมของรางวัลอื่นๆ
ก็เลยต้อง
มูลค่ากว่า สอง ล้านบาท ถึง สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
น่ารักมากค่ะ เลี้ยงพันธุ์ง่ายๆ
วันที่โค้ชตั้งคำถามว่าคนอย่างเราจะเป็นที่พึ่งให้ใครได้
กระรอก สวนค่ะ นะคะ เทาชมพู
แต่เราก็ยังยิ้ม
เขาน่ารักอยู่เขาน่ารักอยู่ตอนนี้เขาง่วงมากไปงัดเอาขึ้นมาจากตะกร้า
ยิ้มสู้เพราะสิ่งที่เราสูญเสียมันน้อย มากๆเมื่อเทียบกับสิ่งที่เราทำได้
ไม่ยอมไม่ยอม อะไรลูก อะไรลูก มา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 
ส่งแรงใจผ่านหน้าจอเชียร์ทีมชาติไทยกับภารกิจใหม่
นี่น่ารักน่ารักนะ
กบช่วยชาติเชียร์กอบโฮมในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก
นะเนี่ยเพลินแน่นอน เพลินแน่นอนหือ
พฤหัสบดีที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ว่าไงลูก
ไทยพบจีน เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
อ่า
เปิดช่องสามเชียร์ไปด้วยกัน
หือฮะอ่ะนอนในเสื้อนอนในเสื้อไหมหือหืออ่า เข้าที่ เข้าที่ ที่นอนคือซุกเข้าไปข้างใน
ข้าเป็นมนุษย์
<laughs> เพลิดเพลิน เพลิดเพลินมาก
งั้นเรามาแข่งกันว่าใครจะทำได้สำเร็จก่อน
คุณสามี ไม่อนุมัติ
รักแม่โพสพทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
แต่ได้มาแล้ว
สิบเก้านาฬิกาทางช่องสาม
<laughs> ขอบคุณนะคะ
กดสามสิบสาม
น่ารักมาก
ขอเชิญร่วมสนุกกับกิจกรรมเงินขวัญถุงจากเทพธิดาขวัญข้าว
นะคะ ว่าไงลูก ว่าไงลูก